คนจะชอบมองว่าช็อกโกแลตเท่ากับแบบอ้วนเนอะเพราะมันมีน้ำตาลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีประโยชน์ด้วยแล้วก็อโรมาและกลิ่นต่างๆ อยู่ในตัว butter หมดเลยค่ะ เอ๊ะทำไมเราเองอ่ะเป็นคนไทยเราไม่เคยรู้จักคราฟต์ช็อกโกแลตของไทยมาก่อน พอกินแล้วชอบแล้วประทับใจก็เลยแบบไปลองหาที่เรียนดูค่ะ พอได้ลงเรียนลึกขึ้นได้ไปรู้จักแบบสังคมของโลกช็อกโกแลตไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็เลยรู้ว่าต้นน้ำอ่ะคนปลูกเยอะนะ แต่คนแปรรูปกับคนที่มาขายปลายน้ำอ่ะมันยังน้อยอยู่ มันเหมือนมีของดีแต่ไม่มีใคร present มันออกมา เราก็เลยงั้นเราเริ่มทำค่อยๆทำจากช็อกโกแลต drink ก่อน รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คนเข้าใจง่ายมากขึ้นเวลากินเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนจะชอบมองว่าช็อกโกแลตเท่ากับแบบอ้วนเนอะเพราะมันมีน้ำตาลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น craft อะค่ะ craft เรายังคงในเรื่องของ butter โกโก้จากตัวมันเองอยู่ ฉะนั้นการได้กินคราฟต์ช็อกโกแลตเนี่ยหลายๆคนจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้แต่งเติมเลย มันคือความธรรมชาติ body ความหนักความแน่นความเนียนความนุ่ม มันเกิดจาก butter จากธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้เติมอื่นๆเข้าไป ฉะนั้นมันไม่มีสิ่งแปลกปลอม หรือว่าไม่มีสิ่งที่มันทำร้ายสุขภาพเราเข้าไป ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เราก็ต้องกินในปริมาณที่ที่เหมาะสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ